สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ GoNoGuide News โดย Off GoNoGuide ก็จะเป็นหัวข้อที่พูดเกี่ยวกับข่าวต่างๆ ทั้งเรื่องการเดินทางเรื่องวีซ่าหรืออื่นๆที่ทุกคนสนใจ ถ้าเพื่อนๆที่ฟังอยู่มีคำถามเกี่ยวกับวีซ่าก็ให้โพสต์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะ หรือโพสต์ไว้ใต้วิดีโออื่นก็ได้ ก็แต่หัวข้อเนี่ยจะพูดเน้นข่าวก็คือ หัวข้อก็คือว่า เที่ยวบินดีเลย์เที่ยวบินล่าช้า ต่อไปอาจขอเคลมกับสายการบินได้ยากขึ้น ในอนาคต อันนี้คือเป็นข่าวของฝรั่งเขา ของเราก็อะอะไรเหรอเคลมได้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้คือเรายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันทำได้ หมายถึงว่ากับต่างประเทศนะแต่ของเรานี่ไม่รู้เหมือนกันเหมือนแบบว่ามีปัญหาอะไรก็เรียกร้องอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะอารมณ์มันคล้ายๆอย่างนั้นนะไม่ได้บอกเรียกร้องไม่ได้จริงๆแต่อารมณ์มันคล้ายๆอย่างนั้นนะ เดี๋ยวปรับนิดนึงโอเค ครับก็ทีนี้ข่าวนี้เอามาจากเว็บไซต์ euronews.com ทั้งสองอันเลย ก็คือเป็นทวนอีกทีนึงเป็นข่าวว่า เที่ยวบินดีเลย์เที่ยวบินล่าช้าต่อไปอาจขอเคลมกับสายการบินได้ยากขึ้น ข่าวแรกก็คือหัวข้อภาษาอังกฤษนะ euronews.com นะ delay flight it could soon be harder for you to claim compensation from airline ก็ตรงตัวเลยนะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งก็คือ refund and compensation everything you are entitled if your flight <laughs> เอาใหม่ if your flight is delayed or cancel ก็เอาข่าวแรกก่อน ก็คือสรุปว่าโดยรวมคือเกี่ยวกับ สายการบินเขาจะเล่นแง่อะไรเหรอทำไมถึงต่อไปถึงเรียกร้องได้ยากขึ้น เขาบอกในไม่ช้านี้ไง ก็คือยังไม่ใช่วันนี้ แต่บอกว่าในไม่ช้านี้ ครับ ก็ Euronews ก็บอกอยู่ว่าเกี่ยวกับ ของยุโรปถูกไหม เริ่มเลยนะ ในขณะนี้มีการหารือเกี่ยวกับข้อเสนอเพื่อลดความเข้มงวดของกฎระเบียบการชดเชยความล่าช้าของเที่ยวบินผู้โดยสารในกรุงบรัสเซลส์ ก็คือเบลเยียม ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการอ้างสิทธิ์ของยุโรปว่ามีท้องฟ้าที่เป็นมิตรต่อผู้โดยสารมากที่สุดในโลก ลางๆเหมือนกับว่า ของยุโรปเนี่ยเที่ยวบินที่เข้าและออกจากยุโรปเนี่ยสุดท้ายแล้วผู้โดยสารก็ต้องเคลมได้ถ้ามีปัญหา ก็เขาก็เลยเรียกว่าเป็นมิตร มากที่สุดในโลก แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยผู้โดยสารเครื่องบินในยุโรปได้รับการคุ้มครองผู้บริโภคที่ดีที่สุดในโลก แต่สหภาพยุโรปกำลังพิจารณาผ่อนปรนมาตรการที่เอื้อต่อผู้โดยสารเหล่านี้ทำไมอ่ะไม่ได้อยู่ข้างผู้บริโภคอย่างเราเหรอ อาจทำให้ผู้เดินทางต้องเสียเงินมากยิ่งขึ้น ไม่รู้นะว่าเขาคุ้มครองเฉพาะคนยุโรปหรือว่าหมายถึงก่อนหน้านี้นะ หรือว่า ทุกคนเลยที่เข้าออกยุโรปนะ กฎระเบียบปัจจุบันเรียกว่า EU 261ก็ใช้มาตั้งแต่ปี 2548 แล้วก็ประมาณเกือบ 20 ปี ให้ชดไม่ใช่เกือบ20อ่ะ20ปีแล้ว ก็คือให้การชดเชยและสนับสนุนกับผู้โดยสารกรณีที่การเดินทางไม่เป็นตามแผนก็มีการแก้ไขกฎระเบียบซึ่งมีการถกเถียงกันมาตั้งแต่ปี2556ก็เกือบ10ปีที่แล้ว จะบอกว่า12ปีที่แล้ว ก็เถียงกันมา12ปีสุดท้ายก็คือ มีการหยิบยกกันขึ้นมาอีกครั้งในสัปดาห์นี้เนื่องจากบรัสเซลตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากสายการบินและกลุ่มล็อบบี้อีกครั้ง ก็คือหมายความว่าระยะเวลาที่เที่ยวบินของคุณต้องล่าช้าก่อนที่จะได้รับการชดเชยอาจเปลี่ยนแปลงได้ คือเขาเหมือนกับมีกฎอยู่ว่าถ้าเที่ยวบิน delay นานขึ้น นานเกินเท่าไหร่ผู้โดยสารต้อง compensate ก็คือต้องขอชดเชยได้ ถ้าช้าแค่นิดๆหน่อยๆ ไม่เกี่ยว ถ้าช้าเนี่ยปัจจุบัน ตอนนี้ที่กฎปัจจุบันน่ะ ผู้โดยสารต้องมาถึงจุดหมายปลายทางช้ากว่ากำหนดอย่างน้อย3ชั่วโมง ก่อนกำหนดสิ <laughs> ไม่ใช่ช้ากว่ากำหนดก่อนกำหนดอย่างน้อย3ชั่วโมงเพื่อให้ EU 261บังคับใช้ข้อเสนอใหม่ที่นำโดยโปแลนด์ ซึ่งตอนนี้เป็นประธาน EU อยู่ เราจำได้นะช่วงโควิดอ่ะเยอรมนีเป็นแล้วหลังจากนั้นใครเป็นอีกวะ ใครเป็นอีกไม่รู้อ่ะอิตาลีหรือยังไงนี่แหละเสร็จแล้วตอนนี้เป็นโปแลนด์ ส่งผลให้เกณฑ์ดังกล่าวเพิ่มขึ้นอย่างน้อย5ชั่วโมง ยังไงวะเดี๋ยวต่อ ทนายความที่เชี่ยวชาญด้านค่าชดเชยความล่าช้าของเที่ยวบิน บอกว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะส่งผลเสียต่อผู้บริโภคอย่างมาก พร้อมเสริมว่าเกณฑ์ปัจจุบันที่กำหนดให้3ชั่วโมงคือหมายถึงว่า เที่ยวบินล่าช้าไม่เกิน3ชั่วโมงนั้นช่วยจูงใจให้สายการบินดำเนินการบินตรงเวลามากขึ้น หากเพิ่มเกณฑ์เป็น5ชั่วโมงสายการบินก็ไม่ต้องรับโทษใดๆการล่าช้าเป็นเวลานานดังกล่าวจะยิ่งสร้างความไม่สะดวกให้กับผู้โดยสารมากขึ้นหมายความว่าไงวะ ของตอนนี้ ก็ delay ได้ตั้ง3ชั่วโมงไม่ต้องถ้าไม่เกิน3ก็ไม่ต้องชดเชยอ่ะ delay 3ชั่วโมงนี้ก็ตกเครื่องบินแล้วนะหมายถึงว่าถ้าใครต้องต่อเครื่อง EU 261คืออะไรและปกป้องผู้โดยสารได้อย่างไร คือเอาพูดนี้เอาเองไม่รู้นะมันยังไงนะ เห็นปุ๊บเอาก็มาเนี่ยมันก็เหมือนรู้ไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย ก็คือเป็น EU 261เป็นข้อบังคับของสหภาพยุโรปที่ให้สิทธิผู้โดยสารในกรณีเที่ยวบินล่าช้ายกเลิก หรือไม่อนุญาตให้ขึ้นเครื่อง ก็คือหมายถึงถ้าสายการบินทำมีเที่ยวบินที่ล่าช้า จะออก 10 โมงแต่ดันไป ออก ช้ากว่านั้นหรือสายการบินยกเลิกเที่ยวบินหรือสายการบินอยู่ดีๆก็ไม่ให้ผู้โดยสารขึ้นเครื่องบิน ก็ผู้โดยสารก็ต้องได้รับค่าชดเชยหรือได้รับความช่วยเหลือ หรือคืนเงินเมื่อแผนการเดินทางของพวกเขาผิดพลาด ก็ EU 261บังคับใช้กับเที่ยวบินที่เดินทางออกจากสนามบินในยุโรปไม่ว่าสายการบินจะมีสัญชาติอะไรก็ตาม ก็คือไปจากไทย ที่ไปกับยุโรปก็คุ้มครองด้วย และเที่ยวบินที่มาถึงสนามบินในยุโรปหากให้บริการโดยสายการบินของยุโรป กฎนี้ไม่เข้า อะไรนะ หากให้บริการโดยสายการบินในยุโรป กฎนี้ไม่ครอบคลุมเที่ยวบินที่มุ่งหน้าสู่ยุโรปโดยสายการบินไม่ใช่ของสหภาพยุโรป <laughs> ชอบขึ้นการบินไทยไม่เกี่ยว <laughs> เขาไม่คุ้มครองในสายการบินที่ไม่ใช่ยุโรปคือสายการบินยุโรปที่บินไปกับยุโรปก็จะถูกเข้าข่ายการคุ้มครอง ฉะนั้นสายการบินยุโรปก็อะไรมั่งอะ ลูฟฮันซ่า แอร์ฟรานซ์ KLM ประมาณเนี้ย British Airways อ๋อไม่ใช่ British Airways นั่นของอังกฤษไม่เกี่ยวกับยุโรป กฎระเบียบดังกล่าวครอบคลุมถึงประเทศสมาชิกทั้งหมดก็คือไม่ว่าจะไปกับประเทศไหนในยุโรปและก็เป็นสายการบินยุโรปก็จะต้องคุ้มครองโดยกฎหมาย EU 261อ๋อแต่ UK ก็มี UK ก็ copy กฎระเบียบนี้มาใช้เหมือนกันเรียกว่า UK 261 เดี๋ยว copy ขอเป็นตัวเลขอื่นหน่อยได้ไหม ทำไมมันบังเอิญเป็นตัวเลขเดียวกัน ในปัจจุบันผู้โดยสารมีสิทธิ์ได้รับการชดเชยหากล่าช้ากว่า3ชั่วโมง เดี๋ยวนะ ล่าช้า1ชั่วโมงก็ควรจะชดเชยได้แล้วมั้ง1ชั่วโมงก็ตกเครื่องแล้วอะ <laughs> ถ้าต้องต่อเครื่องนะ ทีนี้อะไรอ๋อ คำถามวีซ่าเดี๋ยวถามที่วิดีโออื่นดีกว่านะเดี๋ยวเราจะไปตอบนะอันนี้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับข่าว หรือรอวิดีโอนี้จบแล้วก็โพสต์ถามก็ได้เพราะว่าโพสต์ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันคอมเมนต์ก็ ไม่ได้ขึ้น ที่ข้างใต้ ต่อ การจะไม่มีการจ่ายค่าชดเชยสำหรับสถานการณ์พิเศษรวมถึง เอาเดี๋ยวเอาใหม่ เรื่อง3ชั่วโมงก่อนปัจจุบันผู้โดยสารมีสิทธิ์ได้รับการชดเชยหากล่าช้ากว่า3ชั่วโมงหมายถึงตอนนี้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยน หากเที่ยวบินถูกยกเลิกภายใน14วันก่อนออกเดินทางก็ชดเชย ก็ถ้าไม่กี่วันแล้วอยู่ดีๆเที่ยวบิน ยกเลิกก็ไม่ชดเชยและหากถูกปฏิเสธไม่ให้ขึ้นเครื่อง เพราะว่าเที่ยวบินมีการจองตั๋วเกินที่นั่ง แต่จะไม่มีการจ่ายค่าชดเชยสำหรับสถานการณ์พิเศษ รวมถึงสภาพอากาศที่เลวร้าย ข้อจำกัดในการควบคุมจราจรทางอากาศและการหยุดงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับพนักงานของสายการบินและความไม่มั่นคงทางการเมือง เขาก็มีตารางมาในข่าวนี้ ก็คือจะชดเชย หมายถึงว่า มี4เคส เคสแรกคือ เที่ยวบินเข้าและออกจาก EU ถ้ามีปัญหา ไม่ว่าสายการบินไหนก็ตามก็จะชดเชย จะเป็น EU ของเที่ยวบินของ EU หรือว่าเที่ยวบินของที่ไม่ใช่ EU อย่างเช่นการบินไทย ถ้า เที่ยวบินออกเอ้ยไม่ค่อยเข้าใจตารางเนี้ยเดี๋ยวแปะเอาไว้ทีหลังแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นมั่วเอาตามข่าวต่อ จำนวนเงินที่คุณชดเชยจะได้รับขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ล่าช้าและระยะทางของเที่ยวบินของคุณ โดยจำนวนเงินที่ต้องชำระสูงสุดที่ต้องชำระสำหรับการเรียกร้องแต่ละครั้งคือ600ยูโรเกี่ยวข้องกับเที่ยวบินที่ระยะทางมากกว่า 3,500 กิโลเมตรและล่าช้ากว่า4ชั่วโมงขึ้นไป ก็ 3,500 โลนี่ จากไทยไปนี้ถึงเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวถามก่อน ถามพี่ก่อน ไทยไป ยุโรป เที่ยวบิน ระยะทางเท่าไหร่ ขี้เกียจไปวัดเอง 9,500 ถึง 11,000 โอเคครอบคลุม ก็ โอเคเรื่องระยะทางครอบคลุมและล่าช้ากว่า4ชั่วโมงขึ้นไป ก็จะได้รับการชดเชยจากสายการบินนะไม่ใช่ประกันนะ600ยูโร อันนี้ต้องถาม สายการบินทีนึงถ้ามีเคสนี้เกิดขึ้นคือส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีจะช้าขนาดนี้ส่วนใหญ่ถ้าช้าก็ช้านิดเดียวแต่หมายถึงถ้ามันเกิดขึ้น ทีนี้ หัวหน้าศูนย์ผู้บริโภคยุโรปในเยอรมนีบอกว่าความสำคัญของการเดินทางที่น่าเชื่อถือได้และปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคนั้นได้รับการเน้นย้ำจากความวุ่นวายของเที่ยวบิน ในฤดูร้อนที่ผ่านมา ผู้โดยสารมักต้องเผชิญกับการยกเลิกหรือการล่าช้าเที่ยวบินบ่อยครั้ง ตามข้อมูลของบริษัทชดเชยค่าเดินทางพบว่าเที่ยวบินออกจากสนามบินในยุโรปเกือบ 2% ล่าช้าหรือถูกยกเลิกอย่างมีนัยสำคัญในปี 2024 ในช่วงมิถุนาถึงสิงหา ก็คือครอบคลุมช่วงซัมเมอร์ฉะนั้นใครไปก็ มันมีเขาจะเที่ยวเยอะแค่ช่วง3เดือนนั้นน่ะ ฉะนั้นก็มีเที่ยวบินเยอะมากช่วงนั้นแล้วก็มีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันที่จะมีปัญหา ก็คือมิถุนาถึงสิงหาเป็นเดือนที่มีการเดินทางหนาแน่นที่สุด มีเที่ยวบินมากกว่า 60,000 เที่ยวบินที่หยุดชะงักซึ่งครอบคลุมผู้โดยสาร ครอบคลุม เที่ยวบินที่หยุดชะงักครอบคลุมโดยกฎ EU 261 ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ที่ต้องชดเชยผู้โดยสาร ที่เขาจ่ายไปแล้วอ่ะ 2,000 ล้านยูโรโอ้โหเกือบแสนล้านบาท การเปลี่ยนแปลงค่าชดเชยตอนนี้ที่กำลังพิจารณาขณะนี้มีอะไรบ้าง ไอ้ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยคือของเก่า ก็คือ delay เกิน3ชั่วโมง ชดเชย อะไรนะถ้าเที่ยวบินไกลๆ คือ3ชั่วโมงนี้น่าจะเดาเอาน่าจะเที่ยวบินใกล้ๆในยุโรปเอาเองแต่ถ้าเที่ยวบินไกลๆ ก็4ชั่วโมง delay แล้วก็ ระยะทางต้องเกิน 3,500 กิโลเมตรก็ชดเชย600ยูโรอันนี้คือจากข่าวนี้นะ แล้วตอนนี้ที่จะเปลี่ยนคืออะไร ก็เปลี่ยนจาก3ชั่วโมง delay ถึงที่จะต้องจ่ายเป็น5ชั่วโมง สำหรับเที่ยวบินระยะสั้น9ชั่วโมงสำหรับเที่ยวบินระยะกลาง12ชั่วโมงสำหรับเที่ยวบินระยะไกลเดี๋ยว ใครจะ นอนรอตั้งสมมุติว่าเรานอนรอตั้ง8ชั่วโมงเที่ยวบินไม่ออกสักทีหนึ่งก็ไม่ชดเชย ถ้าเที่ยวบินระยะกลางก็คงจากยุโรปไปพวกแอฟริกาตะวันออกกลางอะไรอย่างนี้มั้ง ถ้าเกิน12ชั่วโมงก็เนี่ยแหละมาไทย ก็12ชั่วโมงนะ ที่ต้องเกิน12ชั่วโมงนะถึงจะชดเชย การแก้ไขดังกล่าวทำให้สิทธิผู้โดยสารอ่อนแออย่างมาก โดยการเพิ่มค่าชดเชย จะนำ โดยการเพิ่มเกณฑ์ค่าชดเชย ซึ่งจะนำไปสู่สถานการณ์ที่ผู้โดยสารได้รับผลกระทบเกือบ 85% จะไม่มีสิทธิ์ได้รับการชดเชยอีกต่อไป ทำไม EU ถึงยอมหรือว่าเป็นเพราะว่าประธานเป็นโปแลนด์ เนื่องจากความล่าช้าที่บันทึกไว้ส่วนใหญ่อยู่ระหว่าง 2-4 ชั่วโมง คือหมายถึงว่าไอ้ที่เกิดขึ้นมาแล้วที่เขาบอกว่าปีที่แล้วอ่ะ2024อ่ะ มี 60,000 เที่ยวบินที่ ล่าช้าเนี่ย ซึ่งคิดเป็น 2% ของ ไม่ใช่มี 60,000 เที่ยวบินที่ล่าช้าเนี่ยส่วนใหญ่จะล่าช้าประมาณ delay ประมาณ 2-4 ชั่วโมงแต่อีนี่บอกว่าต้องถึง5ชั่วโมงถึงจะชดเชย ก็หมายความว่าไอ้ 60,000 เที่ยวบินนั้นสายการบินไม่ต้องชดเชย <laughs> จบผู้โดยสารซวยไป สมาคมสายการบินซึ่งเป็นตัวแทนของปริมาณการเดินทางทางอากาศของยุโรป 70% บอกว่าการขยายระยะเวลาล่าช้าของเที่ยวบินเป็น5ชั่วโมงจะส่งผลให้ผู้โดยสารเดินทางถึงจุดหมายปลายทางได้มากขึ้น ยังไง โดยระบุว่าการขยายเวลาดังกล่าวเป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้สายการบินแก้ไขปัญหาความล่าช้าที่อาจเกิดขึ้นก่อนกำหนด และหลีกเลี่ยงการยกเลิกเที่ยวบิน ไม่เข้าใจนะ หัวข้อนี้สายการบินควรจ่ายค่าชดเชยผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง ก็เขาบอกว่าค่าชดเชยสำหรับ ไอ้กฎ EU 261เนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงมา2ทศวรรษคือ20ปีแล้ว คือค่าชดเชย ที่เราได้มาเนี่ยคือเกณฑ์เมื่อ20ปีที่แล้ว และอัตราเงินเฟ้อก็ทำให้ค่าชดเชยลดลง หากหน่วยงานกำกับของสหภาพยุโรปไม่ปรับอัตราเหล่านี้พวกเขาจะไม่สามารถจูงใจสายการบินหรือค่าชดเชยที่สมเหตุสมผลได้ ในขณะที่ผู้โดยสารไม่แม้แต่จะยื่นคำร้องค่าชดเชยในจำนวนที่ต่ำถึง250ยูโรด้วยซ้ำ เห็นไหม เดี๋ยวมาอีกข่าวหนึ่งเลยแล้วกัน ก็คือ สรุปจากข่าวนี้คือถ้าเขาเปลี่ยนซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนก็คือถ้าเที่ยวบินใกล้ๆบินในยุโรปด้วยกันเองต้อง delay ถึง5ชั่วโมง ถึงจะชดเชย ถ้าเที่ยวบินมาไทยซึ่งต้องเกิน12ชั่วโมงก็เกินอยู่แล้ว ก็ ต้อง delay ถึง12ชั่วโมงอะจากเดิม ระยะใกล้ๆ delay 3ชั่วโมงจ่าย ไกลๆ delay 5ชั่วโมงจ่าย ตอนนี้กลายเป็นใกล้ๆ delay 5ชั่วโมงถึงจะจ่าย ไกลๆต้อง delay 12ชั่วโมงถึงจะจ่ายถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็อีกข่าวหนึ่งก็คือ การคืนเงินและการชดเชยทุกสิ่งที่คุณมีสิทธิ์ได้รับหากเที่ยวบินของคุณล่าช้าหรือถูกยกเลิก อ๋อแต่อันนี้ข่าวเก่านะ ไอ้เมื่อกี้เนี่ยข่าวใหม่ก็แค่เอาหลักการเฉยๆดีกว่านะครับ คือแค่ว่าเป็นเกณฑ์เฉยๆอะว่าเราจะรู้อะไรจากอันนี้บ้าง เห็นไหม เขาบอกว่าการยกเลิกและความล่าช้าของเที่ยวบินเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะช่วงซัมเมอร์ ซึ่งมีเที่ยวบินเยอะมาก และเกิดจากสาเหตุต่างๆมากมายด้วยยิ่งยุโรปเนี่ยนะพวกฝรั่งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย strike บ่อยมากใช่ไหมฉะนั้นไอ้ความล่าช้าส่วนหนึ่งก็มาจากการ strike คือเอาเป็นว่า สายการบินถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะไป ล่าช้าถึงหลายชั่วโมงขนาดนั้นหรอกเพราะว่าต่อให้บิดพลิ้วไม่ต้องจ่ายได้เนี่ยต้อง delay 5ชั่วโมงถึงจะจ่ายเนี่ยนะแต่ว่าก็ชื่อเสียงเสียหายแล้วอะใช่ไหมฉะนั้นบางทีก็มาจากพนักงานด้วย ก็คืออาจจะดูแลพนักงานไม่ดีหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้นะพนักงานก็มี strike ก็คือเมื่อมีการยกเลิกเที่ยวบินผู้โดยสารจะมีสิทธิ์ได้รับการชดเชยทางการเงิน แต่ความผิดพลาดของการควบคุมจราจรทางอากาศเป็นสถานการณ์พิเศษ หมายความว่าถ้าเป็น ความผิดพลาดเรื่องการจราจรทางอากาศเนี่ยสายการบินก็จะไม่รับผิดชอบ และคุณจะไม่ได้รับค่าชดเชยใดๆถ้าล่าช้าเพราะเหตุนี้ ก็ น่าจะประมาณว่าอากาศแปรปรวนพนักงานสไตรค์อะไรเงี้ยก็ไม่เกี่ยวก็คือ ส่วนใหญ่เราก็จะต้องซื้อประกันไปที่มันครอบคลุมเรื่องเที่ยวบินด้วย ครับเรื่องวีซ่าถามที่ใต้วิดีโออื่นนะอันนี้เป็นเกี่ยวกับข่าว ทีนี้ แต่ยังไงสายการบินก็ยังมีหน้าที่ต้องดูแลคุณหากเที่ยวบินของคุณถูกยกเลิกคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกขอคืนเงินหรือเลือกเที่ยวบินอื่น หากคุณ เลือกที่จะเลือกเที่ยวบินอื่น สายการบินจะต้องจัดเตรียมสิ่งเหล่านี้ให้กับคุณ ในขณะที่คุณ ตะแง้วอยู่ที่สนามบิน ก็คือต้องเตรียมอาหารและเครื่องดื่มในปริมาณที่เหมาะสม มักให้ในรูปแบบของบัตรกำนัลสงสัยไปหาซื้อเอาเองที่ร้านแถวนั้นอะปกติก็คือ ตอนที่เรานั่งรอเครื่องอะตรง ก่อนจะ boarding อะ ตรงที่ gate อะมันจะมีพวกร้านต่างๆสงสัยไปซื้อตรงนั้น <laughs> ให้บัตรกำนัลมา แล้วก็มีช่องทางการสื่อสารให้กับคุณ โดยมากจะเป็นการคืนเงินค่าโทรศัพท์ของคุณ ที่พักหากต้องเปลี่ยนเส้นทางในวันถัดไป ก็มักจะให้ไปอยู่โรงแรมที่อยู่ใกล้กับสนามบิน แล้วก็รถรับส่งไปกับที่พัก ก็คือต้องเป็นเคสที่แบบว่า มันข้ามคืนจริงๆก็จะต้องหาที่พักให้เรา คือไม่ให้เราต้องนอนสนามบินแน่นอน สายการบินจำเป็นต้องจัดหาสิ่งเหล่านี้ให้คุณ จนกว่าจะสามารถพาคุณไปยังจุดหมายปลายทางได้โดยไม่คำนึงว่าจะเกิดความล่าช้านานเท่าใดก็ตาม หากคุณยังคงรอที่จะกลับบ้านสายการบินก็ต้องรับผิดชอบดูแลคุณในขณะที่คุณรอ ซึ่งหมายถึงการจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มที่พักให้คุณหากสายการบินไม่สามารถเตรียมอาหารและเครื่องดื่มได้คุณก็หาเองได้แต่ก็มาเรียกร้องคืนทีหลัง ก็คือเราไปซื้อเองก็ได้ถ้าเกิดเขาหาไม่ได้แต่ว่าเขาจะต้องจ่ายให้เรา ตัวอย่างเช่น EasyJet ออกคูปองอาหารและเครื่องดื่ม9ยูโรให้กับนักเดินทางที่ ต้องโดนปัญหาเรื่องความล่าช้าหลังจากที่เขาต้องรอเป็นเวลา3ชั่วโมง ตัวเลขนี้ยังคงต้องจำอยู่นะ3ชั่วโมงนะตอนนี้นะถ้ายังไม่เปลี่ยนนะ ถ้าดีเลย์ไม่ถึงก็ไม่เกี่ยว คุณสามารถเรียกร้องเงินจากสายการบินได้เท่าไหร่ ก่อนจะจองโรงแรมคุณควรแจ้งให้สายการบินทราบก่อน แจ้งให้ตัวแทนอ่ะเขาคงจะมีตัวแทนวิ่งมา ถ้ามันช้าถึง3ชั่วโมงจริงนะเนื่องจากเขาอาจเสนอที่พักให้กับคุณหรือคุณจะได้รับบัตรกำนัลจากสายการบินฉันต้องบอกเขาก่อนไม่ใช่ไปซื้อแล้วค่อยมาบอกอะไรอย่างนี้ กรณีอื่นคุณจะต้องจ่ายเงินให้กับตัวเองซึ่งมักเกิดขึ้นในกรณีที่เกิดการหยุดชะงักครั้งใหญ่ แล้วเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าสมเหตุสมผล ก็มักจะไม่มีเกณฑ์ระบุชัดเจน อย่างเช่นเที่ยวบินของคุณจากแกตวิกก็คือที่ลอนดอนล่าช้าคุณอาจไม่ได้รับเงินชดเชยสำหรับการเข้าพัก ระดับ5ดาวในใจกลางลอนดอน <laughs> ก็ต้องแล้วแต่สายการบินหามาหรือเปล่าคือต้องแล้วแต่ว่าสายการบินจะหามาให้หรือเขาจะบอกว่าไปหาจองเอาเองแต่ว่าเขาจะให้เงิน เขาบอกว่า จะเกิดอะไรขึ้นหากที่พักที่เหลืออยู่คือโรงแรมราคาแพง หากไม่มีที่พักใกล้สนามบินแล้วคุณต้องจ่ายค่าแท็กซี่ล่ะ วิธีทำให้แน่ใจว่าคุณจะได้รับเงินคืนจากสายการบิน ข้อแรกนั้นง่ายมากตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณเก็บใบเสร็จไว้ทุกใบ อันนี้สำคัญเลย ทุกอย่าง ไอ้ตั้งแต่เราจองเลย หากคุณต้องชำระเงินเองหรืออ๋อแล้วหมายถึงว่ากรณีที่เราต้องไปจองเองหรือว่าต้องไปจองโรงแรมหรือจ่ายค่ารถจ่ายค่าโทรหรือว่าต้องไปซื้ออาหารเองอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องเก็บใบเสร็จทุกใบเอาไว้ และตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้เรียกร้องค่าใช้จ่ายมากเกินไป เพราะว่าเขาก็จะจ่ายแค่ที่สมเหตุสมผลนะ ขั้นตอนถัดไป การเรียกร้องคืนเงินเป็นเรื่องที่ยุ่งยากกว่า คุณต้องติดต่อสายการบินเพื่อยื่นคำร้องที่จะติดต่อองค์กรภายนอก อ๋อไม่ใช่คุณต้องติดต่อสายการบิน ก่อนที่คุณจะติดต่อองค์กรภายนอกก็คือถ้าสายการบินเขาไม่ยอมตุกติกไม่ยอมชดเชยก็ถึงจะติดต่อองค์กรภายนอก สายการบินส่วนใหญ่จะ มีตัวเลือกการเรียกร้องระบุไว้บนเว็บไซต์ของตน แล้วก็จะทำยังไงหากสายการบินปฏิเสธการเรียกร้องคืนเงินของคุณ หากสายการบินปฏิเสธคุณสามารถอุทธรณ์ ได้หลายวิธี จงติดอาวุธให้ตัวเองด้วยความรู้ บางสายการบินอาจปฏิเสธคำร้องของคุณในตอนแรก แต่หากคุณมีสิทธิ์ ตามกฎหมายของสหภาพยุโรปไม่ต้องลังเลที่จะอุทธรณ์คำตัดสินก็ข่าวเมื่อกี้บอกแล้วเขาจะคุ้มครองเฉพาะเที่ยวบินของยุโรปที่บินแล้วก็ที่บินไปกับ ระหว่างยุโรปนะฉะนั้น สมมุติว่าเป็นสายการบินตะวันออกกลางหรือการบินไทยไม่เกี่ยวก็คือไปเรียกร้องกับสายการบินพวกนั้นเอง ไม่เกี่ยวกับหน่วยงานของยุโรป ประการแรกคุณสามารถส่งเรื่องร้องเรียนของคุณไปยังหน่วยงานตึ๊ดๆของยุโรปนะ เขาเขียนว่า Alternative Dispute Resolution ซึ่งจะตรวจสอบเรื่องร้องเรียนของคุณนอกศาล ในของอังกฤษแล้วเนี่ย ในสหราชอาณาจักรมีหน่วยงานเหล่านี้ หลายหน่วยงานแล้วกัน ยังไงก็ตามไม่ใช่สายการบินทั้งหมดเป็นสมาชิกของโครงการนี้ คุณ หากสายการบินคุณไม่ได้เป็นสมาชิกคุณสามารถส่งเรื่องร้องเรียนคุณไปยังสำนักงานการบินพลเรือนก็มีอีกข่าวหนึ่งเอาพูดถ้าเป็นสายการบินของไทยเองก็ถ้าส่งเรื่องร้องเรียนก็คือสำนักงานการบินพลเรือนนั่นแหละเหมือนกันก็คือเป็นหน่วยงานพื้นฐานของแต่ละประเทศอยู่แล้ว ก็ทางเลือก หาก วิธีนี้ไม่ได้ผลคุณจะต้องไปที่ศาล เรียกร้องค่าเสียหายเล็กน้อย <laughs> อันนี้คงยากสำหรับคนไทยมั้งเนี่ย ไอ้ทางเลือกศาลนี้ใช้เวลานานและอาจสร้างความเครียดดังนั้นตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้ดำเนินการตามวิธีอื่นๆทั้งหมดแล้ว ก็คือสุดท้ายแล้ว ในเดือนมีนาคม ก็คือข่าวนี้มันปี 23ไงก็คงเป็นมีนาคม 23องค์กรสนับสนุนผู้บริโภคพบว่าสายการบินเป็นหนี้ผู้โดยสารจำนวน 4.5 ล้านปอนด์ จากคำพิพากษาของศาลที่ค้างชำระ 4.5 ล้านปอนด์ก็เกือบ200ล้านบาทที่ต้องรอจ่ายให้ผู้โดยสาร ครับก็ข่าวนี้ก็พอสมควรเลยก็สรุปว่าอีกรอบนึงนะ กฎระเบียบตอนนี้ของยุโรปนะซึ่งก็น่าจะอังกฤษด้วยเพราะว่าเขาก๊อปปี้ไปใช้แบบเดียวกันณตอนนี้ที่ยังไม่เปลี่ยนก็คือ ถ้าเที่ยวบินระยะใกล้คือบินในยุโรปด้วยกันเองก็ delay เกิน3ชั่วโมงจ่าย จะจ่ายแบบไหนก็แล้วแต่แหละ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเลือก ขอคืนหรือจะเลือกเปลี่ยนเที่ยวบิน ถ้าเรายังต้องรอต่อไปอีก คือที่นานกว่าเกณฑ์ก็คือจะต้องให้ เรื่องของอาหารให้ที่พักก็ต้องแล้วแต่กรณีอาจจะให้ไปจองเองหรือให้เป็นคูปองมา นั่นคือเที่ยวบินระยะใกล้เที่ยวบินระยะไกลก็อย่างเช่น ยุโรปมาไทยก็เหมือนกันแต่ว่าต้อง ขั้นต่ำ5ชั่วโมง delay ณตอนนี้เงื่อนไขอะไรก็เหมือนกันกับที่พูดเมื่อกี้แต่ถ้าเกิดเขาเปลี่ยน ก็หมายว่าต้อง delay เกิน5ชั่วโมงสำหรับเที่ยวบินในยุโรปเที่ยวบินใกล้ๆแต่ถ้าเที่ยวบินไกลๆก็คือ12ชั่วโมง ถ้าเกินสายการบินถึงจะต้องชดเชยนะครับอันนี้คือที่ได้จากข่าวนะ ครับก็เพื่อนๆที่ฟังอยู่มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือใครที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเที่ยวบิน delay หรือปัญหาอื่นๆเกี่ยวกับเที่ยวบิน ไม่ว่าจะระยะใกล้ในยุโรปหรือว่า ไปกลับไทยก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับแล้วก็ติดตาม GoNoGuide ได้ทั้งทาง YouTube Facebook TikTok Instagram และรวมทุกอย่างอยู่ที่ gonoguide.com วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ